เรียนรอดอมาสามปีนี่เราได้อะไรบ้างวะ
ก็จะได้ไม่ต้องเกณฑ์ทหารไง
อันนั้นกูรู้ แต่ที่กูอยากรู้เนี่ย คือเราเรียนเนี่ยแล้วมันได้อะไร
ก็ได้ความอดทนไง
มึงอย่าตอบเอาล่อดิวะ งั้นก็ได้ความมีวินัย กูบอกว่าอย่าตอบเอาล่อ
อืม ที่กูนึกได้จริงๆก็คือ กูได้ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม อย่างเช่น เรื่องที่กูต้องนั่งร้อนๆกลางแดด
นั่งอยู่สองชั่วโมงอ่ะ กูจำได้
แดกข้าวในจานข้าวหมา
กูจำไม่เคยลืม
อาบน้ำที่โคตรสกปรก
สามวันกว่าจะได้อาบ
การนั่งขี้ที่ลุ้นระทึกตลอดเวลา
เข้าค่ายห้าวัน กูอั้นยันวันสุดท้าย
แล้วไปเข้าค่ายที่เขาชนไก่ กูคิดว่าอยู่แต่ในป่าในเขา คงไม่ต้องใช้เงิน กูเลยไม่ได้พกไป
ที่ไหนได้ไอ้เวรแม่งมีของขายเพียบ
เนี่ยแหละ ประโยชน์ที่กูนึกออก อีกสิบปี มึงกับกูก็ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่
เออ จริงว่ะ มันเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืมเลยนะ เฮ้ย แล้วมีประโยชน์อย่างอื่นอีกปะวะ
กูนึกได้แค่นี้อ่ะ